ได้เห็นข่อยเด้อ
มาเด้อกินข้าวสวัสดีค่ะ มากินข้าวพี่น้อง เป็นหยังอยากอายบ่ เบิ่งไปสิเบิ่ง แกงไก่ให้เสร็จจ้ะ ครับบ่ เสียงเบาบ่บ่ทันไปซื้อไมค์อยู่ <laughs> บ่สิไปซื้อบ่ไปซื้อจักเที่ย บ่ดังๆเอาเนาะจ้าบ่ดังๆเอา สิเบิ่งปิ้งไก่ข่อย คลิปที่ข่อยเฮ็ดลงมาหั่นล่ะจ้ะคลิปอ่อมไก่กับปิ้งไก่นั่นล่ะเห็นบ่ ปิ้งไก่ บักสมชายมันว่าอิหยัง <laughs> ตำแจ่วใส่อั่น ตำแจ่วอั่นพริกอ่อนจ้ะสิเฮ็ดคลิปลงนั่นล่ะสิกินข้าวเด้อบัดมาเด้อจ้ะ บ่ต้องฟังเสียงข้อยดอก เบิ่งแต่ข้อยเอา กินกับข้าวเด้อบัด ข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าล่ะ เห็นบ่ ข้อยหยับไปไกลข้อยย้านเจ้าบ่เห็นนั่นข้อย หัวก็ขาดเพราะหัว ปิ้งไก่พอดีบ่เค็มบ่ ข่อยบ่เน้นเว้าจ้ะข่อยเน้นกิน <laughs> ยามกินข้าวก็สิบ่ค่อยเว้านะ บ่มักเว้า มันสิแค้นตายกับนี่ซะดอก <laughs> ผักติ้วดิ ติ้ว ติดแอวครับ ช่องช่องน้ำแข็งจำแล้ว ไก่บ่ ปลาแดกตู คุยอยู่เลย อ่อมไก่จะเสร็จ เออผ่านอยู่ไว้บัดโอเค ตับไก่ ผักชีลาว แซ่บ อืม ไก่บ้าน จ้าหลังจากคลิปที่กินข้าวบางหันเด้อมาถ่ายอยู่หลังห้องให้เบิ่งพี่น้อง ทุ่งนาจ้ะบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาเด้อคิดฮอดข่อยก็เปิดคลิปข่อยเบิ่งเด้อจ้ะ บรรยากาศบ่ต้องห่วงดอก นี่ก็สวนข่อยอะล่ะสวนเก่าข่อยอะล่ะ ฝนตกพี่น้องพายุสามมื้อแล้วจ้ะย่างไปไสก็บ่ได้จื้นไปเบิดโดด เห็นบ่สวนผักข่อยเด้นี่ สวนผัก บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง เบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านเข้าใจอยู่ เขาก็เคยอยู่เมืองนอกเมืองนาล่ะเขาก็มาเปิดเบิ่งคลิปเขาเจ้าถ่ายนำทุ่งนำท่าจ้ะ โอเคเนาะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งกันจนฮอดจบ ขอบคุณมากๆแชร์ไปแหน่เด้อพี่น้องถ้าฮักข่อย ข่อยถ้าฮักดอกอ้อก็แชร์ไปให้แหน่กดติดตามให้แหน่จ้ะ กดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้ะ มีหยังแซ่บๆก็สิเฮ็ด กินให้เบิ่งก็สิเฮ็ด การวิธีทำวิธีเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องว่ามันเป็นแบบใดจ้ะ โอเคขอบคุณนะคะสวัสดีจ้า